ตอนนั้นก็อาจจะมีไทยคมอินทัชอาจจะวิ่ง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม
Business Intel นะครับ เขาก็ลงทุนลงทุนลงทุนไปนะครับ กัลฟ์เนี่ยเขาก็มา
เรามาเล่นเกม สู้ด้วยธาตุกันครับ
เขามาซื้อ ตอนเขาเข้ามาซื้อทุกคนก็ตกใจโรงไฟฟ้าทำไมมา มาถือหุ้นมาซื้อหุ้นอะไรของอินทัช
โอเค
ตอนนั้นเนี่ยเขายังเขายังซื้อหุ้นไม่เยอะ
อ๋อหน้าจอปะ
แต่เราก็เข้าใจกันว่าอ๋อก็คงหวังให้โรงไฟฟ้าที่
โอเค สุ่มธาตุ
ลงทุนทางด้านโทร
เราดีจะได้ท่าอะไร
มานะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้ไฟไม่เอา
มีมีคนสายโทรเข้ามา ฮัลโหล อ่ะตัดไปละ คือก่อนหน้าโรงไฟฟ้ามันลงเยอะ
เออธาตุน้ำแข็งก็ได้
เขา เข้าลงทุนเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจเขาเนี่ยมันจะมีจุดต่างก็คือเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่
ไปกันครับทุกคน
adder เขาซื้อโรงไฟฟ้าที่ลงเยอะ
หาคู่กัน สู้กัน
ก็กลับมาว่าเขาตอนเขาลงทุนปีนั้นนะทุกคนก็ตกใจ
มาดี
อ๋อแต่ก็ไม่มีอะไรมั้งก็คงว่าเขาตอนเขาลงทุนปีนั้นนะทุกคนก็ตก
จึ๊บ โอเค
อ๋อแต่ก็ไม่มีอะไรมั้งก็คงหวังให้มัน
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปมามาเนี่ยนะเขาก็เริ่มเข้ามาซื้อหุ้นมากขึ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 ้น
ผมไม่ถนัดตัวเนี้ยผมไม่ถนัด ธาตุน้ำแข็งสุ่มได้ด้วยไง
เดิมทีเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าโรงไฟฟ้าถือหุ้นใหญ่ไปเลยสิงเทลสิงเทลเป็นของบริษัทของโทรคมนาคมของสิงคโปร์
เออ เงินก็ไม่พอสุ่มด้วย
ตอนแรกถือหุ้นใหญ่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ พอกลัฟ เข้ามาซื้อมากขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นกัลฟ์เนี่ย
โจมตีไปก่อนโจมตีไปก่อน
กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ก็ ที่ลงทุนจากโทรคมเหลือถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิงเทลไปไปมาเหลือแค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
โอเค หลบ
คือกลับข้างกันเลยนะ
จึ๊บ
มันก็สะท้อน
ผมสายหลบ หลบครับ
การมุ่งเป้า ในการที่จะกระจายในการลงทุนของมันก็สะท้อนเดิมทีเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าอิน
อืม โดนไหม ไม่โดน
ฮัลโหล อ่ะตัดไปละ คือ โรงไฟฟ้ามันลงเยอะ เขาก็ลงทุน
อืม
เข้าลงทุนเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าธุรกิจเขาเนี่ยจะมีจุดต่างก็คือเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ adder มาซื้อโรงไฟฟ้าที่ พี พี
ใจเย็น ใจเย็น เออตาย
เขาลงทุนปีนั้นนะทุกคนก็ อ๋อแต่ก็ไม่มีอะไรมั้งก็คงหวังให้มัน
ฮึบ
แต่ไปไปมามาเนี่ยนะเขาก็เริ่มเข้ามาซื้อหุ้นมากขึ้นมากขึ้น
อืม ฟันฟัน เออ
เดิมทีเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่าอินทัชถือหุ้นใหญ่ไปเลยสิงเทลสิงเทลเป็นของบริษัท
จึ๊บ เอา เดี๋ยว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 
โทรคมนาคมของสิงคโปร์
ฆ่ามัน
ตอนแรกถือหุ้นใหญ่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ พอกลัฟเข้ามาซื้อมากขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้เก่งเว้ย
กัลฟ์เนี่ยกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ต่อยต่อย ต่อย
ก็พลิกกลับมาเลย
อืม
โทรคมเหลือถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สิงเทลไปไปมาเหลือแค่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ฮึบ
คือ
เออ โดนแช่แข็งไป
นะ มันก็สะท้อนถึง การมุ่งเป้า ในการที่จะกระจายในการลงธุรกิจ
เออ โดนต่อยไปครับ
กัลฟ์เนี่ยที่มันชัดเจนมากขึ้นเพราะเขากำลังหาลิ้นชัก
มาดีมาดีฮึบ เอ้า
มาใส่ให้เต็มตัว ไปทางด้านโทร ไม่ใช่ครับเอาจริง แล้วก็แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาดูแล้วเขามีเจตนาที่อยากจะขยับขยายนะครับไปทางด้านที่เกี่ยวข้องกับพวกเทคโนโลยีไปทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีไปทางด้านเกี่ยวกับเอ่อเอ่อการที่จะไปทำเทรนเรื่องของ
อืม
เอ ไอ ดูนะฮะสังเกตได้ว่า
ปุ๊บปุ๊บ
เขาก็จับมือร่วม
โอเค
Google กับ Alphabet เนี่ย
มาดิ
ในการที่จะทำ Data Center
เปิดเสียงดังดังเลย
ซึ่งกะจะให้ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนะ ก่อนหน้านี้ก็มีไปจับมือร่วมกับ Qualcomm นะฮะเพื่อที่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี
ปุ๊บ เอาไม่โดนได้ไงวะ เออ
ก็จะเห็นว่าเขาจะโฟกัสมา
ตายรัวๆเลย
นะครับแล้วด้วยความที่ Alphabet มีความได้เปรียบเรื่องของ เอ่อ ข้อมูลเรื่องของ เอ ไอ ใช่ไหม
โอ้ย
เกี่ยวกับ เอ ไอเนี่ย ก็คือต้องมีการประมวลข้อมูลก็คือเก็บข้อมูล
โดนเต็มเต็ม อืม ไม่โดน
Data Center ขนาดใหญ่ก็ต้องใช้คนขนาดเยอะด้วย ตัวที่มี Apple
ต่อยไป
ที่เป็นหุ้นติดมือ ไม่น่าจะ
เออเรียบร้อย
ก็ ที่จะไปจาก Google ได้ นะครับ
โอเคยังมีโอกาสชนะอยู่ครับทุกคน
แล้วเจตนารมณ์ที่ มันก็มี Apple ก็ฟ้อง
โดนไปหนึ่งดอก
นะครับแต่ว่า ยอมถือหุ้นใหญ่ใน InTouch ใช่ไหมฮะถือหุ้นใหญ่ใน InTouch ถ้าเกิดอะไรขึ้นถือหุ้นเป็น
ใจเย็น
อะไรต่างๆก็อาจจะ
เออเพื่อนผมจอยมา
มีความซับซ้อนอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้าง
แป๊บหนึ่งครับทุกคน เออเออสู้ต่อ
วันดีคืนดีเขาก็
ปึ๊บ
ในสภาที่ ควบรวมเลยดีกว่า ควบรวมแล้ว
อ่าเรียบร้อย
ควบรวมเลย ควบรวม
เฮ้ยจะโทรมาทำไมเนี่ย
อ๋อ
เออหลุดเกมเลยครับ
งงไหมงงไหม
เดี๋ยวเข้าใหม่
เออ Advance นี่ market cap มันใหญ่มาก Advance ก็เคยจะมากัด
โอเค
บริษัทใหม่เนี่ย มันคือ
มาหาคู่ใหม่ สู้
คือคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คือเขาถือหุ้นใน InTouch ก็เปรียบเสมือนเขาก็มีอำนาจ
ขอโทษทีครับเอ่อ
ใน Advance แล้ว
คลิป เออเมื่อกี้
เพราะว่าเขาถือหุ้นใหญ่
เพื่อนผมมันโทรมาทำให้มัน
เขามีอำนาจในการบริหารจัดการใช่ไหมส่วนตัว InTouch ถือหุ้นใหญ่
คู่เมื่อกี้มันต้องหยุดชะงักไปก่อน ไอ้เพื่อนผมมันโทรมา
Advance InTouch บริหารสามารถบริหารในการจัดการใน Advance
บอกไปแล้วว่าผมจะถ่ายคลิปมันยังโทรมาอยู่
คือจริงๆแล้วตาม นะ เส้น
จะดราม่าเกี่ยวกับเพื่อนผมก็ก็ดราม่าไปเลยเยี่ยม <laughs> พูดเลยนะอย่าอย่าดราม่ากัน ดีกว่า
คือ Advance อ่ะขนาดมูลค่าตลาดอะมันแปดพันล้าน
อย่าดราม่ากันเลย
ไม่ได้เยอะเลย
พูดไม่ฟังเท่าไหร่เลยโอเคได้คู่แล้วครับทุกคน
คือ ระหว่าง
มาต่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เป็นแสนกว่าล้าน
มาเดี๋ยว
ครับ
ปุ๊บ โดน
แต่ InTouch
โดนไปก่อน
เขาเนี่ยสามารถที่
โดน
สามารถที่จะ
คอมโบ
จัดการทางการเงินใน
อืม
เอ ไอ เอส
เฮ้ยเออเอาเรื่องอยู่
เพราะอะไร เพราะว่า
ใส่น้ำแข็งซะหน่อย
สิงคโปร์ก็ถือหุ้นอยู่ด้วย แล้วสิงคโปร์ก็
มาเลยครับ
โอ้
เริ่มได้แล้วเว้ยธาตุน้ำแข็งผมเริ่มได้ได้ธาตุน้ำแข็งแล้วเอาเอา
เพื่อ
ใจเย็นใจเย็น
ซับซ้อน
ชึบ
ก็มุ่งตรงมุ่งตรง
ไม่โดน
ระวัง
เออ
แค่แค่แค่รู้จักก็ถือว่าเป็นเรื่อง ถ้าแบบว่า เรา
มันเขาเรียกว่ามูลค่ามัน พอรวมกันไปเลยแล้วก็มุ่งเป้าไปสู่ที่อีกคุณสม
อืม
เรา
โอเค
เพราะว่า โดนโดนไปแล้วแล้ว ก็
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอเค กระสุนสีอยู่นะครับทุกคน มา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  มาดิ
เขาจำเป็นต้องไปซื้อ
ปึ๊บ เอ้า
แล้วเขาก็
ตายตายตาย
มันก็เป็น
โดนกระทืบยับเลยครับ ปึ๊บ อ้าว อ่า
เรื่องของการปรับเปลี่ยนทางแล้ว
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นภาพการลงทุนที่
มัน เฮ้ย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 
ที่ดี
เฮ้ย ตายตายแบบนี้ตาย
ทดแทนที่ทำก็คือ
อืม ฟันมัน
หรือแม้กระทั่งตัวปตทเองปตทเนี่ยก็ยื่นที่จะลงทุน
ทิ้งระยะห่างทิ้งระยะห่างเอาไว้ อืม โอเค
เขาดูอยู่ ฉันก็ลงไปตรงนี้แล้วกัน
เออ
ลงทุนนู่นนั่นนี่
โอ้ตายตายตาย เออ
แต่กราฟมันแตกต่าง
โอเค
ไปในจุด
มามามา โอ้ยมันเกิดก่อนหรือ
ที่ เว
โอเค เออมันเก่งมั้งน้ำแข็งเหมือนกันนะเนี่ย
นะครับ
ธาตุน้ำแข็ง
ที่ ที่ เรา มันเป็น
เอา เฮ้ย
มีศักยภาพเป็นเป็น tech ได้มากที่สุด
ฟันไปก่อนฟันไปก่อน
มันมี เขามี
โอเค
นะครับ นั้นกัลฟ์เองเนี่ยก็มาโฟกัสที่ตรงนี้
เออ
ที่ลงทุนใน
ต่อคอมโบมันต่อคอมโบเฮ้ย ตาย คู่แรก เอ่อ คู่ คู่ที่สองผมแพ้นะครับ ส่วนคู่แรก ไม่รู้ผล เพราะว่าเพื่อนผมโทรมา โอเค ใครใครใคร มาดิ สายฟ้าเหรอสายฟ้าเหรอหืม เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรนะครับอ่าอาจจะไม่อาจจะมีบ้างไม่เป็นไร เรา ฝั่งของปิงเร่งเตรียมเรื่อง ของแบตเตอรี่ที่ใช้ของเขาแล้วก็ที่ ยากมีปัญหานะครับ ทาง
จึ๊บ
นาง
หลบกันก่อน
ก็แบบนี้คุณผู้ชมคือมอง ออกจาก
มาดิ ทำอะไรฮะทำอะไร
เฮ้ยมันเป็น มันเป็นสังคม
เออ
ของ ควบรวมเนาะ
เรียบร้อย
ก็เป็นแง่ดีนะครับว่าการดำเนินการต่อไปหลังจากนี้เป้าหมายต่างๆที่วางไว้จะเห็นชัดเจนมากขึ้นไปสู่ การที่กลุ่มทุนเนี่ย
เออ นี่มันไม่ค่อยเก่งครับทุกคนอันนี้มันไม่ค่อยเก่ง
ก็เป็น
โดนผมกระทืบยับแน่เลยฮ่าโดนผมกระทืบยับ
ว่าการควบรวม
นะ
ทั้งสองสิ่ง
มาดิ เข้ามาเออ
คือ
เฮ้ยมันเก่งอยู่ครับ
นะครับ
มาดิอันนี้เออก็ก็
มันจะมีผลต่อประชาชนยังไงหรือไม่นะครับเดี๋ยวรอ
โอเค จึ๊บ เออ เอากระตุกกระตุก
ฟ้องแล้ว
อืม
ครับสวัสดีครับพี่ปิงครับ
โอเค
ที่บอกว่ามันมีข้อดีเมื่อสักครู่เราก็สรุปไปอธิบายเพิ่มเติมข้อดี
อืม
คืออย่างที่บอกว่า เราได้เห็นภาพการลงทุนที่มันโฟกัส
มันไม่โดนเลย ไม่โดนเลยครับ โอ้ยตีมันไป เออตาย
เขา
มันก็เก่งอยู่นี่ มันก็เก่งอยู่นะครับทุกคน
ที่โฟกัส
มันหลบอ๋อ
ซึ่งตรงนี้เรา
หลบอยู่นั่นแหละ
ก็
สายหลบเหมือนกันแต่นี่หลบเก่งอยู่นะ หลบเก่งแล้วไงหลบเก่งแล้วไงฮะ
คุณก็มี
เข้ามาดิมาดิ
แล้วว่าฉันจะทำอะไร
ไม่โดน
คือสิ่งที่มันน่า น่าติดตามก็คือ
ต่อยต่อย
น่าติดตามอย่างน่าตื่นเต้นเลยว่าแล้วทำไม
เอ้าไม่โดน
อนาคตเนี่ยว่าจะ เจ ซี บี จะมีค่า
โอเคโอเค
อันนี้
ตีมัน เออ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย
ซึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
คือวางเป้าหมายแล้วก็เดินหน้าอย่างชัดเจน
เออ โอเคเอาน้ำแข็งมาบังให้มันสับสน
ไม่ค่อย
จริงๆจะโจมตีมันแล้วแหละเมื่อกี้เออ
จะรองรับความผันผวนข้างหน้า นะครับ
เกมมันตีไม่โดน
ปัญหาก็คือ
กาแบบค่อนข้างยากเลย
เติบโตที่ศักยภาพในการเติบโตต่ำ
ตายตายตายแบบนี้ตาย
เรียกได้ว่าน่าจะมีโอกาสอยู่ให้เราวิเคราะห์ จุดจุดจุดที่สำคัญก็คือเรื่องของเทคโนโลยี
ไม่โดน เออ
เราก็เลยได้ดูเครื่อง
อืม
เราก็ได้เห็นแล้วว่ากราฟเนี่ยเขากำลังวิ่ง
เออ
นะเราก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไง
คู่นี้จบคลิปนี้จบแล้วนะครับทุกคน
เขาเชื่อว่า น่าจะได้อานิสงส์
พอดีวันนี้ผมไม่ค่อยว่างก็คลิปจะสั้นหน่อย เออ ตายตายตาย
ตรงนี้คือคือสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้ ข้อมูลตั้งแต่ตัวรองของโดโลซีโร่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
แต่สุดท้ายก็ต้องมาลงคลิปนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้ว อืม
คือไม่แน่ก็ยื้อกัน
โอเค ตูม
ภาพสวยก็
มันเข้าไปเออมา
แล้วก็เมื่อร่วมมือกับเคาน์เตอร์เมื่อร่วม
อยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆ
พลังงานนะครับ
มานี่
เรื่อง
เออ ระยะ
ประเทศนะครับรวมไปถึงเรื่องของ แน่นอนว่าเราอาจจะ เสียดได้นะครับแต่ว่าเริ่มเกิดขึ้น เนื้อเปลือก
ใจเย็นใจเย็น
คือ ดึงโมโหกันขึ้นมาเพื่อจะลดแก้แสงแรก
อืม โอเค
ภาพมันก็จะดูดีขึ้น
โดนไหม ไม่โดน
สำหรับการควบรวมของสองบริษัท
เออ จะตาย จะตาย เออ โอเคครับ สรุปคือไม่ชนะสักคู่นะครับ วันนี้จบแล้วครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย